ฟังนะคะ วันนี้นะ เราจะทบทวนในสี่เรื่อง ฟังให้ดีนะคะ ในสี่เรื่องที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ในสี่เรื่องที่เราเรียนผ่านมาแล้วหนึ่งเรื่อง this ออกเสียงสระอีนะ this T H I S this อ้าว this คู่กับ that that ใช่ไหมคะ this คู่กับ that this ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ that ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกล ใช่ไหมคะอ้าว this กับ that นะคะ จะใช้กับคำนามเอกพจน์อ่าใช้กับคำนามเอกพจน์ ซึ่งจะมี is ตามหลังด้วย ซึ่งจะมี is ตามหลัง ก็จะได้เป็น this is แปลว่านี่คือ that is แปลว่านั่นคือ ใช่หรือไม่ ต่อมาคำที่สามคำที่สามก็จะมี T H E S E ออกเสียงสระอีแล้วค่ะทีนี้ ออกเสียงว่า these these และ those T H O S E those these กับ those นะคะ จะใช้กับคำนามพหูพจน์อ่าจะใช้กับคำนามพหูพจน์นะคะ ซึ่งจะมีอะไรตามหลังลูก จะมีตัวอะไรตามหลัง มี are มี are ตามหลัง ก็จะได้เป็น these are these are แปลว่าเหล่านี้คือ ใช้เรียกสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแต่มีมากกว่าหนึ่ง ต่อไป those are those are แปลว่าเหล่านั้นคือ จะใช้เรียกสิ่งที่อยู่ไกล แต่มีมากกว่าหนึ่งแต่มีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะทบทวนสี่คำนี้ เดี๋ยวเราจะทบทวนสี่คำนี้นะคะ โดยการคุณครูจะมีภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีประโยคนะคะ ให้ลูกวาดภาพลงไปนะคะอ่าแล้วให้เติม this that these those สี่คำให้ถูกต้องเอาแล้วนะมาเลี้ยวอ้าวเห็นหรือยังเอาเห็นหน้าจอครูยังลูก เห็นหน้าจอครูหรือยังคะอ้าวเห็นแล้วนะคะ อ่ะโอเค อืมเอาละค่ะให้น้องเอาแต่กี้ลงวันที่แล้วนะ ให้น้องเขียนเลยนะคะเขียนว่า exercise เอาแบบฝึกหัดให้ทำอะไรเลือกเติม this that หรือ these those ในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพเอาเลย เขียนเลยค่ะ อืม จากนั้นให้ลูกวาดภาพนะคะให้วาดภาพตามของคุณครูเลยแล้วก็มีนิ้วชี้นะคะชี้มีจะมีชี้ใกล้กับชี้ไกลนะลูกนะจะมีชี้ใกล้กับชี้ไกลคุณครูคะไม่วาดภาพได้ไหมเขียนแต่ประโยคข้างหลังได้ไหมไม่ได้ค่ะถ้าน้องไม่วาดภาพคุณครูก็ดูไม่ออกคุณครูก็ไม่รู้ว่า ไอ้คำว่าแฮทหมวกของหนูอะมันชี้ใกล้หรือมันชี้ไกลดังนั้นหนูต้องวาดภาพให้คุณครูด้วยพร้อมกับวาดนิ้วด้วยค่ะว่ามันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลถ้าน้องบอกว่าคุณครูครับคุณครูขาหนูวาดนิ้วไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะวาดลูกศรลูกวาดลูกศรนะคะ วาดลูกศรยังไงเนี่ยค่ะลูกศรอย่างเงี้ยค่ะอ่าอย่างเงี้ยค่ะใครวาดนิ้วไม่เป็นก็วาดลูกศรแบบนี้โอเคไหม โอเคไหมลูก อ่านะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะคะเราจะแบ่งนะลูกเราจะแบ่งเป็นห้าข้อนะคะเพื่อที่จะให้น้องลอกได้สะดวกนะอ้าวเราไปทีละห้าข้อนะคะไปทีละห้าข้อวาดภาพนะคะวาดภาพพร้อมกับเขียนประโยคข้างหลังจุด full stop ให้เรียบร้อยนะคะไปทีละห้าข้อนะ เอาห้าข้อนี้คุณครูให้เวลาเอาลองดูก่อนห้านาทีดูก่อนซิได้ไหม อืม ไม่ต้องสนใจใครเลยตอนนี้เราทำของเราเลยแข่งกับเวลาลูก ห้าข้อ ตั้งใจทำมากเลยห้องนี้เก่งมากตะกี้ก่อนหน้านี้คุณครูสอนอีกห้องนึงเขาก็ตั้งใจทำเหมือนกันเลยนะคะไม่เล่นไม่สนเลยตั้งใจทำอย่างเดียวกลัวว่าจะไม่ทันเวลานะคะ เออกลัวว่าจะไม่ทันเวลา ห้องนี้ก็น่ารักนะเออนั่งทำเรียบร้อยเลยมองชัดเห็นชัดไหมลูกพร้อมทองเห็นชัดไหมลูก
ชัดครับ
อ่าโอเค บางคนบอกว่าคุณครูคะหนูวาดคอมพิวเตอร์ไม่เป็นค่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะลูกทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะน้องทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็วาดสายลงมาให้เป็นรูปที่จับเมาส์นะคะเห็นไหมตามเขาเลยนิดๆหน่อยๆพอลูกให้มันดูออกว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะอ่าไม่ต้องซีเรียสมากนะ ให้ดูออกว่าเป็นภาพนี้แล้วก็มีลูกศรหรือว่ามีนิ้วชี้แค่นั้นพอให้ครูรู้ว่ามีสิ่งของกี่สิ่งนะคะมีเอ่อมีมีมีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ นิ้วชี้ใกล้หรือไกลแค่นั้นนะคะ วันนี้ทบทวนนะทบทวนนะลูกในเรื่องที่เรียนผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะสัปดาห์หน้าเราขึ้นเรื่องใหม่ อ่ะใครที่ลอกเสร็จแล้วนะลูกทบทวนด้วยเพราะว่าเราเติมทั้งสี่คำนะเราเติมสี่คำเราไม่ได้เติมแค่คำสองคำนะคะเราเติมสี่คำเลยเดี๋ยวมันจะสับสนนะคะลูกขาทบทวนอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันมีจำนวนเท่านี้นิ้วชี้เท่านิ้วชี้อย่างนี้ควรจะเติมอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือสำหรับคนที่ทบทวนแล้วด้วยอ่ะคุณครูคะเนอะหนูก็ทบทวนแล้วค่ะทบทวนแล้วก็ทำอะไรต่อระบายสีเลยลูกระบายสีตกแต่งรอเพื่อนเลย วันนี้ต้องได้พักเร็วแน่ๆพวกเราและถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วการบ้านเราก็จะไม่มีเช่นเดิม มาเดี๋ยวขออนุญาตเฉลยก่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะเด็กๆค่ะไม่เสร็จไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยทำย้อนหลังนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวคุณครูขออธิบายเอ้ยแล้วก็ขอเฉลยให้น้องก่อนละกันนะคะมาค่ะข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งขอเป็นโตโน่เลยโตโน่ครับข้อที่หนึ่งครับหมวกหนึ่งใบชี้ใกล้แบบนี้แล้วก็มี
ครับ
is ตามหลังด้วยนะคะน่าจะเติมอะไรลูก
This this is ครับ
อ้าว อ่า this is a hat ใช่ไหมครับ this สะกดยังไงลูกโตโน่
ครับ
T อะไรลูก
T H I S ครับ
T เดี๋ยวนะ
T
T H I
H I
S
S
โอเคเก่งมากเลยเก่งมากเลยครับอ่าเก่งมากค่ะต่อมาค่ะต่อมา อ้าวต่อมาข้อที่สองพัชระอ้าวพัชระพัชระพัชระโผล่หน้ามาแล้วพัชระข้อที่สองลูกชี้ไกลมะม่วงหนึ่งผลใช้อะไรลูก
Dash.
อ่า that is a
Mango.
mango เอาในสะกด that ให้ครูฟังหน่อยเร็ว
T H A T.
โอเคเก่งมากครับทำไมครูนิวถึงต้องให้สะกดด้วยล่ะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูก็ครูก็ไม่รู้ไงลูกถ้าหนูไม่สะกดครูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเขียนถูกไหมอะนะคะอ่าบางทีหนูตอบถูกแต่หนูเขียนไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วครูก็ต้องดูไปด้วยนะเอาละค่ะต่อมาแป๊บหนึ่งหลายอันเกินอ่าโอเคมาค่ะต่อมาอ่าข้อที่สามลูกชี้ใกล้ชี้ใกล้เป็นน้องบุญรดาบุญรดาข้อที่สามลูกน่าจะเติมอะไรคะเติมอะไรลูกคะ
ดี ดีค่ะ
ที่เอาสะกดให้ครูฟังหน่อยค่ะ
T H I S ค่ะ
T H I S โอเคค่ะเก่งมากเลยขอบคุณค่ะต่อมาค่ะเอาต่อมาข้อที่สี่เอาข้อที่สี่รถจักรยานอยู่ใกล้นะคะเอามาลูกมานาชวันกรมาตอบทีเร็วข้อที่สี่เร็วนาชวันกรเอาตอบข้อที่สี่หน่อยเร็วที่รักเปิดไมค์ก่อนอ่าโอเคครับตอบมาเลยข้อที่สี่ลูก
This is a bicycle.
It is a bicycle เก่งมากเลยเอาสะกดนี่ให้ครูฟังหน่อย
T H I S ครับ
โอเคเยี่ยมเลยขอบคุณครับต่อมาค่ะข้อที่ห้าข้อที่ห้าเป็นเอานักกัญญาลูกข้อที่ห้าเอานักกัญญาชี้ไกลค่ะลูกชี้ดอกไม้ค่ะ
Dash.
That is a flower ใช่ไหมคะอ้าว that สะกดยังไงคะลูก
T H A T ค่ะ
โอเคเก่งมากเลยต่อมาค่ะข้อที่หกเอาละข้อที่หกมี r ตามหลังมีจำนวนแล้วก็มีคำศัพท์เติม s น่าจะไม่ใช่ this กับ that แล้วล่ะค่ะทีนี้นะคะเพราะมันเป็นพหูพจน์แล้วจะต้องเป็น these กับ those แล้วเอาเป็นสิริอ่าสิรินพาทิพย์ลูกอ่าสิรินพาทิพย์ค่ะข้อที่หกว่ายังไงคะ
Those are three television.
อ๋อ those are three television ใช่ไหมคะ อ่า those E S อะไรลูก
T H O S E
โอเค เก่งมากเลย ขอบคุณค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดพร้อมทอง เอาพร้อมทอง ยกมือตะกี้ เอาพร้อมทอง are four ants เอาใช้อะไรลูก
These are four ants.
อ้าวสะกดเลย
T H E H E ครับ
T S E S E โอเค เก่งมากขอบคุณครับ ต่อมาค่ะ ข้อที่แปด ข้อที่แปด พี่ดานิชตา เอาดานิชตา ข้อที่แปด are two chairs ลูก
Those ค่ะ
those ค่ะ สะกดเลยลูกค่ะ
T H O S E ค่ะ
T H O S E ค่ะไหนอ่านเป็นประโยคให้ครูฟังสิลูก
Those are two Those are two chair ค่ะ
ค่ะ those are two chairs นะคะ เอาต่อไปค่ะ ข้อที่เก้าลูก ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าพี่สุธิรัตน์เอาสุธิรัตน์ลูกสุธิรัตน์ข้อที่เก้าเติมอะไรคะคนดี
Those ค่ะ
เอาสะกด those เลยคนดีค่ะ
Those are five van ค่ะ
Those are five vans เอาน้องสะกด those ให้ครูฟังหน่อยเร็วภาษาอังกฤษ
T H O S E ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อมาลูกข้อที่สิบข้อที่สิบอ่ะข้อที่สิบขอเป็นชัญญานุชหน่อย ชัญญานุชเอาชัญญานุชตอบครูหน่อยลูกข้อที่สิบค่ะ
ค่ะ
are ten ducks are ten ducks เติมอะไรคะลูก
อ่ะ These ค่ะ
เติม these นะคะเอาสะกด these หน่อยสิลูก
T H E S E ค่ะ
T H E S E โอเค เก่งมากเลย ครบสิบข้อแล้ว ไหนใครทำถูกหมดเลย ใครทำถูกทั้งสิบข้อเลย ไม่ผิดเลย โอ้ my god เก่งมากไหนดูยกยกโอเคอ๋อใช้ได้เก่งจังเลย โอ้นู่นนู่นพี่โตโน่ตกแต่งแล้วนู่น โอเค เก่งมากเก่งมาก อืมอืมโอเคเลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวคุณครูส่งไปงานไปนะคะแล้วน้องลอกก่อนนะ อ่า โอเคค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาเริ่มเรื่องใหม่กันนะคะ วันนี้ทบทวน ทบทวนเรื่อง this that these those นะคะ อ่า เอาละค่ะสำหรับวันนี้วิชาภาษาอังกฤษของคุณครูหมดลงหมดเวลาลงแล้วนะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เดี๋ยวครูส่งใบงานให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย